โรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ มีการประเมินความเสียหายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านค่ะ ก็รวมถึงมีการโพสต์ขอบคุณทุกภาคส่วนเลยที่แบบว่าให้การช่วยเหลือนะคะ ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ที่เสียสละด้วยนะคะ
ค่ะ
รวมถึงแบบว่าช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็คนเจ็บนะคะ อย่างสุดกำลังความสามารถตามภาพที่เราเห็นกันในในโลกโซเชียลนั่นแหละนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่น้ำลดแล้วนะคะ สถานการณ์มันก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะนะคะ โดยระบุว่าจากมหาอุทกภัยครั้งนี้ค่ะ ทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนอาสาสมัครนะคะ
อืมค่ะ
ที่ให้การช่วยเหลือในการส่งผู้ป่วยวิกฤตไปรักษาอย่างเหมาะสมเนาะนะคะ แล้วก็สาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยยังเป็นอุปสรรคเลยนะคะ เพราะว่าน้ำมันสูงมากจริงๆ โอ้ ของที่โรงพยาบาลเนี่ยสามเมตรนะคะคุณแม่
อืม โอ้โฮ ไม่น้อยเลย
ติดต่อกันห้าวันนะ
เออ
นะคะ ทางโรงพยาบาลก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ทุกคนที่เสียสละด้วย ช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชน
ค่ะ
คนเจ็บคนป่วยนะคะ อย่างสุดกำลังความสามารถ แม้ว่าทรัพยากรเขามีจำกัดเนาะนะคะ
จำกัดมากจำกัดมาก
ใช
ถ้า
่
ถ้าเจอใหญ่ ๆ แบบเนี้ย
ใช
ทรัพยากรไม่พอค่ะ
่ ถูกต้องนะคะ โรงพยาบาลเขาก็ได้รับความเสียหายทั้งตัวสถานที่แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างสูงสุดนะคะ
อืม
ประเมินมาเบื้องต้นพันล้านบาทค่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าจะก้าวสู่
ก้าวผ่าน
วิกฤตนี้ไปเอ่อก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปได้อย่างดีด้วยนะคะแต่ว่าถ้าท่านใดที่แบบสะดวกนะ
ก้าวผ่านวิกฤตอืม อือฮึ
สามารถร่วมบริจาคกันได้นะคะ ที่หมายเลข เอ่อ หมายเลขบัญชีของธนาคารที่เขามีการขึ้นไว้ให้ ต้องย้ำตัวเลขหน้าใหม่นิดหนึ่งเนาะคุณแม่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวไปเจอมิจฉาชีพนะนะคะ
อืม โอ้มิตรเยอะ มิตรเยอะ
ใช่ค่ะ สำหรับท่านที่ประสงค์จะบริจาคให้โรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะสามารถบริจาคได้ที่หมายเลขธนาคารกรุงไทยค่ะ
อืม ค่ะ
หมายเลข เก้า สาม หก ศูนย์ สาม สาม แปด เจ็ด เก้า หก เก้า สาม หก ศูนย์ สาม สาม แปด เจ็ด เก้า หก นะคะ บัญชีชื่อเงินบริจาคธนาคาร อ่า เงินบริจาคโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะคุณแม่
อืม
นะคะ หรือว่าเขาจะมี คิวอาร์ Code ของที่
มีคิว อาร์โคดเออ
อ่า เข้าไปดูที่หน้าเพจของโรงพยาบาลหาดใหญ่ได้เลยนะคะ
ถ้าสมมุติ